สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Soyhong ช่องที่กำลังจะเปลี่ยนชื่อแบรนด์กับเปลี่ยนโลโก้เร็วๆนี้ เกมนี้มีคนเคยขอผมเมื่อประมาณ 70,000 ล้านปี 70,000 ล้านชาติ หรือประมาณยุค3ก๊กเรามาตามสัญญาแล้วถึงจะนานไปหน่อย <laughs> ไหนดูดิน่ากลัวแค่ไหนกันเชียววะ โอ้โหเมือง เหมือนบ้านผมเลยเหมือนบ้านผมตอนนี้เลย มีแต่ก่อสร้าง ประเทศเราก็มีแต่ฝุ่นนะอ้าวนี่ซีรีส์แรกเหรอซีรีส์แรกนี่เป็นพ่อหนุ่มหน้าเข้มนี่เหรอแมน ตอนนี้ฉันหิวแล้ว บ้าเอ้ยกลับบ้านดีกว่า ไปกลับก็กลับ ดูท่าเดินประเด็นคือหน้ามันแก่จังวะ ดูหน้ามันดี แก่เกินไปเปล่าเขาเรียกว่าแก่เกินวัย หรือว่านี่คือแก่เกินเรียนเฮ้ยแต่เขาบอกว่า มันไม่มีคำว่าแก่เกินเรียนนี่โอ้โหมาถึงก็เอาเลยนี่มาแล้ว นี่ผมเพิ่งเดินกลับบ้านวันแรกเองนะ เอาแล้วเหรอ นี่บ้านเองนะเฮ้ย เดี๋ยวอ๋อ แล้วมันบอกให้กด spacebar เพื่ออ๋อเปิดกดข้ามไอ้นี่บทพูด โอ้ เป็นไงเอ้ยนี่ดีว่ะเกมจบไว วันต่อมา เกมจบไวอย่างเงี้ยชอบไม่ต้องตัดเยอะด้วยเผลอๆนี่ลงคลิปเลย <laughs> ในวันยิ่งขี้เกียจเลยวันที่สองก็มาถึงหิวอีกไหมคอนเซปต์เดิม หิวครับกลับบ้านโอ้ ฉันรู้สึกคินดาเซกิช รู้สึกแปลกๆอ้าวมัวไปก่อนทูๆไถๆ แล้วก็วันนี้ฉันรู้สึกหนาวมาก ฮะอะไรวะแป๊บเดียวถ้ามันหนาว if ผมมั่วแล้วตอนนี้มั่วแล้ว <laughs> มั่วหมดแล้วอีกแล้วไงเดินมามุมตึกนี้ไรมีแต่เรื่องมีแต่ราวมีแต่ซาวแล้วประเด็นคือหัวเด็กนั่นมันเด็กใช่ไหมทำไมหัวมันใหญ่อย่างนั้นวะ หัวน่าจะเป็นโปลิโอผมคิดว่า โปลิโอแล้วล่ะตัวขนาดเนี้ยตัวเบลเลอร์เลยมนุษย์ยักษ์หรือเปล่าเขาเรียกว่ามนุษย์ยักษ์แห่งแสงวันต่อมา มันกี่วันวะ7 วันไหม7 วันเป็นเลขที่ดีนะแบบครบ1 สัปดาห์พอดี อาจจะโดนพาตัวไปสัปดาห์ที่7ก็ได้ตอนนี้ โอ้ย ขี้มูกก็ไหลช่วงนี้เราดูแลตัวเองด้วยนะครับภูมิแพ้เรียกว่า ยิ่งกว่าหมอกลงอีก ฉันรู้สึกเจ็บหัวมากเลยตอนนี้ ฉันเจ็บหัว ต้องกลับบ้านไปกินยาในเรื่องเปลี่ยนเรื่อยๆ ไปเจ็บหัวใช่ไหม อาจจะต้องใช้ลำแสงปีศาจ เว้ยเฮ้ยนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย นี่มานะไอเด็ก เฮ้ยผมเคยสงสัยนะเว้ยไอพวกวิญญาณพวกเนี้ย มันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเราเลยเก็ตใช่ปะคือ เราไม่รู้จักมันมันไม่รู้จักเราอะแล้ว มันจะมาหลอกกันเพื่ออะไรวะฮะ จุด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 สงสัยไหมแชทนี่มันนั่นมันแปลกมากเลย ฮะสงสัยปะแบบคุณเป็นใครถ้าสมมติผีมีจริงนะผมเป็นคนไม่เชื่อเอ้ยขอโทษครับชนไมค์ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อไม่เชื่อเลยดีกว่าไม่เชื่อเรื่องผีเลยแต่เกมอ่ะเวลาเล่นอ่ะกลัวผีนะ แต่ไม่เชื่อเรื่องผีเพราะว่าผมแค่คิดว่ามัน ไม่มีจริงอ่ะ มันเป็นใครวะ นี่มันพูดเรื่องอะไรอ่ะ ถ้าเขาบอกว่าไอ้ผีพวกนั้นมันจะมาเอาชีวิตเรา เพื่อ ฉันรู้สึกหนักที่ไหล่จัง ผีขี่คอเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรขี่หัวอยู่ขี่ปะอ้าวนี่เอาไม่ขี่เว้ยแต่กอดเองกอดไปด้วยไงหันหน้ามามอง แล้วมันจะปากหวอเพื่อยี่ตบหน้าทีโอ้ ใช้กำลังกับเด็กไม่ดีนะครับใช้กำลังทุกคนไม่ดีเลยแล้วประตูนี้ก็เปิดแล้วหันอีกไหมนี่หันอีกแล้วโอ้โหตัวใหญ่ขึ้นนะเราเนี่ย ไอไททันวิปริตหรือเปล่าอ้าว ที่ผมพูดยังไม่ทันจบเลย จบแล้วเหรอ อ้าวนึกว่าจบแล้วยังมีอีก เฮ้ยใจหายใจคว่ำ เดินไปถึงไหนเลยอ้าว next day อีก next day เอ้ยผมเปิดอ่านยังวะ โอ้ นี่ไม่ใช่ next แล้วผมดูยังไงก็ไม่ใช่อ่ะโอ้โห นี่มันยิ่งกว่า next ยิ่งกว่านั้นนะ next โอ้โหหันหน้าลอยหน้าลอยตา ปากหวอแล้วน้ำลายยืดละตอนเนี้ยมองฟ้าหน้าอะไรอ่ะ เนี่ยคุณเป็นใครวะนี่เดี๋ยวตบหน้าทีไม่รู้จักกันแท้แต่เขาบอกว่าเด็กนี่เป็นพวกอยากรู้อยากเห็น อยากเล่น แต่นี่ก็อยากเล่นเกินไปเปล่าหรือว่านี่เป็น มนุษย์ที่เกิดมาจาก คนและสัตว์นี่เห็นไหมมันตาเหมือนแมวอะดูดิ เฮ้ยถ้าเกิดมนุษย์มันก็กระเด้าแมวเหรอโอ้โห เกินไปหัวคิดโคตรสกปรก เงียบแล้ว อ้าว ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติเนี่ยบอกแล้วเรา speed force จนข้ามมิติเลยอ่ะผมว่านี่เราน่าจะ speed force ข้ามมิติคนอะไร speed force ได้วะวิ่งเร็วเกินนะจบแล้วว่ะ chapter 1จบเรียบร้อยสำหรับเกม Tsugunohi chapter 1น่าจะมีอีกหลายภาคกับแชทไม่ต้องกลัวเผื่อถ้าผลตอบรับดีก็มีต่อ <laughs> คงไม่มีแบบ end credit อะไรใช่ไหมไม่มีใช่ไหม หรือว่ามีวะ มีไหม end credit อ๋อยังมีโอ้โห น่ากลัวจัง โคตรเฟรกเลย เปิดประตูต้อนรับ มันน่าจะมีในเรื่องบอกหน่อยนะเว้ยว่าแบบเฮ้ยอันนี้มันเป็นใครวะไอเด็กเนี่ย อี